สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
มาอยู่ที่เดียว
หาที่จอดให้ได้ก่อน ตลาดดอยมูเซอค่ะ เส้นแม่สอดตาก
ชิมได้ค่ะ มีรสบาร์บีคิวธรรมดาจ้ะพี่
นี่คือลูก
มะม่วงใหญ่มาก มะม่วงหิมพานต์หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ที่เนี่ยมีผลไม้แปลกๆเยอะนะ
นะอันนู้นนะ
ป้าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
อะไรดีจ้าเลือกอะไรดีจ้า
ชิมได้จ้ะพี่น้ำพริกหนุ่มค่ะ
โอ้ยเห็ดถอบเนี่ย
มาย่อ50 บาทเนี่ยยกถุงอ่ะ มาซื้อบ้านมาที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
ขอบ
สุกอ่อนหน่อมา
เขาขายยังไงก็ไม่รู้ขายเป็นถุง
แค่หมูค่ะพี่ขา3 ถุง
พี่จ๋าชิมได้ค่ะหมูแม่มดจ้า
องุ่นแม่มด เชอรี่ดอย3 โล 100
ที่เขียวไล่ลายอ่ะ
เห็ดเผาะ
ต้นชาเขียวอีกแก้วหนึ่ง ให้มันกินชา
กาแฟไม่เอานะ
ขอบ150
ลูกไหนกระเชอรี่ อุ๊ยอะไรอ่ะ
เอาอะไรเห็ดตามจ้าโลละ150จ้าตามสาวขาย200จ้า
ตอนนั้นเราจะไปหมดสามารถ
อันนี้ไหน
เลย10 บาทจ้า
คณะ10 บาท10 บาท
เห็ดเขาโล200จ้าเต็มกิโล200ไปเลยพี่ โลนึงเต็มนะคะ
กิโล200
แค่หมู3ถุง100จ้า หมูกระจกค่ะ
หน่อไม้
กิโลละ500
ละมุดอินเดียอ๋อใช่ไม่เคย
ละมุดอินเดียค่ะ
สวรส ชอบกินกระเทียมดองไหม
กระเทียมดองจ้ากระเทียมดองก็มีไหม
ซื้อที่ร้านที่ตาก
ช่วยซื้ออะไรนะ
ซื้อไปซื้อที่ตากที่ร้านที่กระเทียม
อันหน่อไม้ค่ะโล20 บาท
เบบี้แครอท
ยอดมะระแครอทเบบี้จ้า
20 บาท
10 บาท5 บาท
เอาอะไรลิ้นจี่เหรอ
เอาอะไรดีอ่ะ
แค่หมู
พี่ชิมได้นะคะมาชิมก่อนจ้า
ซื้อร้านไหน
เอาชิม
หมูกระจกบาร์บีคิวค่ะมีติดมาซอสงาค่ะอร่อย แล้วก็มีหมูหวานนะคะมีหมูเส้นหมูไก่
อ๋อเป็นรสบาร์บีคิว
มาดูก่อนค่ะมาชิมก่อน อันนี้รสพริกไทยค่ะมีรสซองงาแล้วก็มีติดมันค่ะ
เป็นรสบาร์บีคิวเหรอเนี่ย
เอาไปหมดเลยค่ะ
อร่อยดี
มีรสบาร์บีคิวติดมันซองงาค่ะกระเทียมจ้า ถ้าเป็นไรมา3ถุงร้อยกับ4ถุงร้อยค่ะ อันนี้ค่ะซองงาแค่หมูกระจกค่ะมีบาร์บีคิวติดมันซองงาค่ะมีหลายรสเลยรวมได้ค่ะ
ซื้ออัน
ได้มา3ถุงร้อย
ผมก็น้ำ
ให้7ถุง200ค่ะจิ้มพริกหนุ่มได้เลยนะคะพริกหนุ่มก็อร่อยกระปุกละ20
7ถุงเยอะไปนะ
มี3ถุงร้อยกับ4ถุงร้อย
เอา4ถุงร้อยค่ะ
ค่ะ4ถุงแล้วร้อยเดียวนะ
ก็น้ำพริกหนุ่ม
เอาพริกหนุ่ม3กระปุกไหมคะ
เอากระปุกเดียวครับ
ได้ค่ะ20 บาท
เลือกเลยพริกแดงไม่เขียว
ค่ะแบบไหนคะ
พริกแดงไม่เขียวเรียกเลย
เผ็ดเนื้อสีแดงเผ็ดมากสติกเกอร์เป็นดาค่ะ
สีแดงเผ็ดกว่าเหรอ
ใช่ค่ะสีแดงเผ็ดกว่า เผ็ดกว่าจ้ะสีแดง หมูฝอยไหมคะหมูไข่หมูเส้นค่ะ ถ้าถุงเนื้อหมูละ100 20 จ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่าเห็นแล้วนะ แต่เรามีแล้ว
เอามาแล้ว จริงๆพี่โจ้อยากกินหมูมากเลยนะ หมูทุบอ่ะ
หมูอะไร
มันยอมน้อยไหม
อ่ะ หมูทุบ มันไม่ซื้ออ่ะ
อืม ร้านไหนอยากกินหมูทุบ
ไปเลย
ไม่มีละ
ไปเลย
มันเป็นแบบทุบๆหมูทุบหรือหมูหวานไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ว่าร้านไหนเลย
หมู
หมูหวานจ้าชิมได้จ้ะ
เออพอดีไม่เห็น เออนี่ไง
เอาถุงเล็กนะ
เอาหมูทุบเนี่ย ครับกินเยอะเลยเนี่ย
เออ ชิมฟรีนะเต็มมือเลยเนี่ย
เอา
เอาอะไร อ่ะอีกอันนึง มีแบงค์ร้อย
อ่ะมีแต่แบงค์พันอะ
ข้างหน้าข้างหน้า มา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ